โอ้นี่ครับนี่คือกันนักกันนะฮะนักกับสาวครับผม นี่ครับ
เน็ตไอดอลครับ
พี่ใหญ่ผมครับนักกับสาวครับ รำลึกความหลังหน่อยครับ <laughs> ก็บอก มันนั่งกับน้องน้องยาย่าครับ
น้องยาย่าเตะเจ๋เลย
ฮะ
เตะเจ๋เลย
เจอเสือ
เตะเลยภาษาควาย
อย่าจ๋าพูดสักควายที่เด้อ
เตะภาษาควาย
อืมจับบัว
จ๋าบัวอ่าจ๋าบัวเด้อ
แล้วก็ละลาย
นี่กากาเตะได้เคยนะ เตะได้เบื่อเออกากา
เลือกกัน
กะกะ
กัน
กะกะเนี่ยเพื่อตีแล้วเหรอ
อืม
ฮะ
เออ
เดี๋ยวจะสามารถเจ้าหมูแล้วไหมอ่ะ
แล้วลำก็
เดี๋ยวมาคุณพ่อ
อ๋อ
น่ะอังกฤษเล่มมูดไว้สารดิสารจีเจียเจียด้วยมั้ย ฮะเล่มมูดสารเลย จีเจียเจีย
นี่อันนี้ยังได้เหรอ
นี่อะไรเลยมือทีแก
ไอ้เที่ยวแล้วฝน
เรื่องสาวสุดเลย
เออได้
สิละรู้ข้อไหนคิดไง
ไอ้ยา รู้คอได้ปะล่ะ
แกมาเที่ยวแล้วฝนซาแหละ
ถ้าถ้าเจอรู้คอได้
เที่ยวแล้วฝนซาแหละ
อะไรช่วยย่อมือที่ไหน
ถ้าเจอได้เลยเนี่ย
มาเลยเจ้า
ถ้าเจอถ้าเจอรู้คอยาละ ไม่อยากมือที
ถ้าเจอดูปันเลยนะก็โหย
ตือ มาตือปองหัวนอแหละเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเมียค่ะอะไรเงี้ย หมอเมียเนี่ยรู้คอยาละ
เออแต่แรกชื่อน่ะมีแล้วน้อยยาย่าน่ะ
อืม
น้อยยาย่าแต่แรกชื่อน่ะ
เนี่ย
เนี่ยน้ามือ
อืม
ฮะ
อืม
จริงอ่ะยาก
น้ามือ <laughs> น้ามือน้อยยาย่าเลย
มันยากก็ยากอ่ะ
นะ นะ อัลโหล นี่นี่หมายจะละบ้าอย่างนี้
อันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้กัน
น้อน้อยยาย่าแต่ยาขย่าน้ามือแล้วเพื่อละ
ใส่ยาบ้า
เอ๊ะอ๋อ
อืม
อ๋อติดดาดุ
อืม
อืม แล้วเดี๋ยวดูดิ เมล็ด
อ่ะเมื่อที่มาจูนุ้ยอ่ะตาที่อ่ะมันค่อย
ทานตะวัน
จูมันก็ได้
จูอ่ะ
อืม
โอ้ไม่
มาจูแรง
อืม
มุขมุตุย
มัน不จูเนาะ 他不开包围他จู的มาจู呀ที่นะมาจูได้ที่
โอ้โหจืดเลย
มาแล้ว
ฮะ
อันนั้นได้มาซื้อเลย
นะ มาจูนะพอเสียอ่ะ
เออมาซื้ออะไร
มาจูนี่ได้ มาเนี่ยบุเค สิจุเลย
อันนั้นนกผมก็จืดไหมอ่ะ
ผมก็ช่วย
น่ามาจูเนี่ย
เออถือซื้อไว้
มาจูเสียกันน่ะ นี่คือมาจูได้บ่ยอ่ะ
เออน้อง
อ๋อมาน่าพอมามาอยู่ไหนที่อ่ะ
อืม
ว่าไปว่าไม่แต่น้ำมันเลยว่าเราจันนักเลยเลย
แต่นั่งเลยแหละ ไม่ได้เกีย
เนาะ ได้ก็ ที่ใช่เลยแหละ
ดีจังน่าแหละ
อืม หูจะดู
ไม่ได้เกียได้ไหมถ้าคุเสียมือที่นู่นเดี๋ยว
嗯
ถ้าคุเสีย
嗯，
อ๋อถ้าคุเสียจ้ะ
เนี่ยเลยน่าน่าได้ร่างเกิดเอ๊ะพักคลิวันเนี่ยเนี่ยบุเอเลยมั้ย ฮะ
cho em ạ.
จอยปะ
จะไอ้บ้านเนาะ
อ๋อ
จะไอ้บ้านเลย
ไม่ไม่เลยไปว่าเอเวเนี่ย
Ba em à.
ไปใช่ปะ
Ừ.
อันนั้นเด่นเราค่ะมันแล้วเนี่ย
อืม เอาที่
Nó rồi.
โอเคแล้วว่าโอ้วิลีเว
ไม่เอาดื่มบัดดอกยานี่นี่
นี่อ้อนมาดอยยา เนาะ
Ba.
จะ
เอาว่าเนาะ
ไม่อยากละอี
ดอลลาร์เรียกอะไร
เอ้ยว่า
ไม่อยากละ
Ừ.
ไม่เอาบัดดอกยา
ดอยนะดอยนะ อันได้
nó lên bây giờ mà đợt đây này là nó lên bây giờ
อันได้แกเรา
เอาเลยไปละอ๋อ
แก
lên giờ bây giờ
แกเรารักษาซ้ำมันได้
ไม่น้อยใจเลย เลย
Nó rồi.
เออโอเคแล้วอ้อน นั่นมาทีหลังนั่นได้ก่อนเลยนะ
กูบัวขี้กันแล้วกันไหน ฮะกูกูบัวขี้กันแล้วกันนะ
เอากี่เวลาหน่อยไม่กี่เวลาหน่อย
Ba nhà cái thao ở vô bò khoa kia
อืม
bò mua ra bò khoa về là rồi coi kia.
อ๋อ
ก็
อาแก
ก็จะ
อาแกรักษาซ้ำแล้วนี่กันนะ
Ở vậy đó
ตอนแรกนี่
ก็จะ
สิญญาเย็นนะตอนแรกนี่
nó rồi mưa
อืม
มาคือมา
nè.
มาคือมา เนี่ยทำแล้วเนี่ย
นั่นมา ท่า
Ờ ờ mà xưa bà.
มาเสีย
Ờ
มาติเซบาเนาะ
โอ้โห one two three action
มันเกิดที่กูแบบด้วยยังเบื่อเลยเนาะ
โอเคเอาไว้น่าแต่ละเลียค่ะเนี่ยก็บอกว่ามือที่บ่ยา
อ่ะปลาไหลมันเจอกันกี่
แต่เมีย
เวทรอยไม่พอเลย
เด ยี่ที่มือที่จ่าแต่ว่าน่าบุกเอเลยนะไม่น่าสัจจอเอว่าเลย
น่ะ
ไม่ให้กว้างกว่าแม่ที่ผมก็เนี่ย
ไม่ ไม่แต่คือพี่นาคีนะ
อันนั้นเวลาแต่ตอนนี้ ตัวสัญญาณเมีย
อ่าพี่เนี่ยก็แต่มาดอลลาร์พี่นากันน้องมา
ไม่ว่าล้อมุนเด้อ
อ่ามึงน้องเลยพี่นาไปแบบแต่พี่นาดูได้กี่นะ
แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยดอลลาร์นี่มอละไปเลย
อ่าเลยไง
ฮะ
เลยติดเข้ามาด้วยไอ้
อันน่ะปูวิเลยละบ้านน้ำเมียเสียแต่ไหนแก
อ่ะมาดิ
အဲ့မဲ့အဒီလေမနော်မြ
แต่ก่อนเนี่ยสักกี้อัพมาปีอะไรนะ
แต่ไม่ ตลอดสักกินะ
มันน้อยอย่างว่าพี่เนี่ย
ยี่เนี่ย
ไอ้แก
สักกินะบ้า
นี่ไงบอลนะก่อนก็เกบอลนะก่อน
อ่าก็เลย
อันน่ะเกยละสาวเขาแต่วันนี้เนาะแต่
แต่ที่บักกี้เขามานะ
มาเล่นจ่ายไปนะว่า
เนี่ย ตึกถือพี่น้อยคือ
พี่น่าแซคิวนั่นเนี่ย
โอ้นั่นได้แล้ว
จะมาจะดอมาแล้วมีพี่น้อยจะดอไม่ดอมา
ดอทบุเลยนะ
เออดอบุเลย
ก็จ่ายก็แจ้งก็
อาจารย์ยังไม่อาจารย์นะฮะเลย
จ่าย
กว่าก็แม่เนี่ย
นะมาดิ
กว่ากว่าเรา
ก็นะ ก็เราทำอะไรแบบว่า
เออที่ว่ามือที่ก่อนก่อนเออน้าน้า
อันนั้นแล้วไอ้เห็นเนี่ยเด้
มาดิ
เห็นเนี่ยเด้ อย่าไปเห็นเนี่ยนะก็ไปนี่เลยแหละ
ที่กว่าน่ะก็แล้วแหละ
นี่ครับเรามาพบกับไอ้หนุ่มผลยาวครับผม วัยรุ่นพนมเปญครับ หนุ่มวินนี่แหละขีนทับแล้วปูเนี่ย
ป่าวิจุลิเจเด้อไปเลย
อ๋อ
ก็ใหญ่ที่
อ่าที่เราพูดแล้วไม่ที่เราภาษีเลย
อันลอบเลียนนั่นเลย
ไม่ถือว่าภาษีดาวเวนเนาะ
เอออาจารย์นี่แหละ
เมื่อก่อนเลยเท่าไรพี่กี่ไร
เออไปได้จะมาเลยไม่ไปดิ
จะมาละ
เออไม่เอาละบ่เอาแต่ละ
จะมาละจะแล่น่าไปเลย
แล้วนก็เลยจะมาเลย
อ๋อ เนี่ยนั่นนักก็เลยใหญ่
อ่ะมาไปเลยนก็เลยนก็เลยปลิจะมาเลยจะมาเลย
อ๋อจะเปิ้ลเวอร์กัน ฮะ
มาไปเลยนะ
ไอ้หนุ่มผลยาวนี่
ไ
ไอ้หนุ่มผล
ฮก็ไปด้วยบ้าเบียร์เยอะ
ฮะ เออเบียวมันอะไรเบียวมันอะไร
ว่า
ก็ด้วยแล้วนะคือมาด้วย
ไม่ไม่บอกเลยแบบผมมือนะบ้าเบียร์เยอะ
น่า
ว่าขอโทษนะแกผมมือที่กันไหน
เอออย่างนี้แหละ บ้าเบียร์เยอะ
หรือมือที่คีบ้าคือมือที่ของแล้วลาย
เยอะได้จะมาคืนผมมือกี่ว่าคน
ผมมือที่ด้วยกันแบบเล็กได้เลย
ไหม
ที่ว่ากันเลย
เยอะได้ก็เยอะได้ผมมือ ที่เป็นเนี่ย อันนี้ที่แบบแต่ละคนละแต่ละเรามันรู้จริง
ไม่หรอ
โอเคนะคลีนาย ฮะโอเคนะ นั่นมือที่ไหนโอเคนะ <laughs>
อ่ะฝั่งที่ที่